อย่างแรกเลยเข้ามาประทับใจกับความกว้างของกระจก ปัจจุบันมีห้องที่สภาพใหม่เอี่ยมขายอยู่ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูคอนโด The Room สาทรตากสินนะครับ โดยโครงการ Land and House นะครับ คอนโดนี้นะครับสร้างเสร็จในปี 2554 นะครับ ปัจจุบันก็ 10 ปีพอดี มีจำนวน 23 ชั้น 268 ยูนิต แต่น่าเสียดาย ปัจจุบันคอนโดนี้ขายหมดแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องเสียดายไปนะครับ ยังมีคนที่ขายมือสองอยู่แล้วนี่ผมจะพาชมกัน ตอนนี้ผมอยู่ในห้องชั้น 12 นะครับของคอนโดนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของคอนโดก็คือตำแหน่งมุมพอดีนะครับหันหน้าออกทิศตะวันตกเฉียงใต้เห็นวิวได้สองทิศทางเลยนะครับห้องนี้นะครับเป็นห้อง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำมีห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ห้องทานข้าว จะมีโซนนั่งดูทีวีแล้วก็โซฟานะครับตู้ built-in นะครับสามารถใส่ของได้มากมายนะครับสามารถวางทีวีแล้วก็สามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานแล้วก็โต๊ะเก็บเอกสารได้ด้วยอยู่ติดกับระเบียงนะครับระเบียงเนี่ยจะเห็นวิวกว้างมากนะครับสามารถที่จะวางโต๊ะเล็กๆไว้ทานข้าวหรือว่าจิบกาแฟตอนเช้าได้อย่างสบายนะครับข้อดีของโครงการนี้นะฮะคือไม่มีตึกสูงมาบังวิวบังแสงบังลมนะครับวิวที่ติดถนนตากสินแล้วก็รถไฟฟ้า BTS นะฮะแล้วก็เป็นวิวเมืองของฝั่งธนบุรีนะครับจะไม่มีตึกสูงมากนักนะครับถ้าเราตรงไปทางนี้ก็จะเป็นราชพฤกษ์นะครับผมออกนนทบุรีไปนะครับแต่ถ้าเกิดตรงไปทางด้านนี้ก็จะข้ามสะพานตากสินเข้าสู่สาทรใจกลางเมืองหลวงของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง Master Bedroom ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ของห้องนี้นะครับห้อง Master Bedroom นะครับก็จะมีอย่างแรกเลยเข้ามาประทับใจกับความกว้างของกระจกแล้วความกว้างของกระจกนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะตัว L ด้วยนะครับเป็นกระจกที่มองได้อย่าง2ทิศ2ทางกว้างขวางใหญ่โตนะฮะแต่เพื่อความปลอดภัยสามารถเปิดได้แค่บานกระทุ้งบานเดียวนะครับเพื่อรับลมนะฮะวิวนะครับก็จะเห็นวิวบ้านเมืองนะครับฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่ามองไปสุดสายตาตรงนั้นนะครับก็จะเป็นกรุงเทพนะครับเป็นสาทรบางรักไล่ไปนะครับผมแล้วก็จะเห็นองค์พระใหญ่นะครับของวัดทางฝั่งธนบุรีนี้เองนะครับเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับสามารถนอนได้2คนอย่างสบายๆนะครับเมื่อปิดม่านปั๊บเนี่ยก็สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะครับมีความสงบนะครับแต่พอเปิดม่านมาปั๊บก็จะเห็นเช้าสดใสนะครับมีชั้นวางทีวีนะครับติดผนังนะครับสามารถเอาทีวีวางตรงนี้ได้ห้องนี้จะมีทีวีให้1เครื่องนะครับแต่ปัจจุบันวางอยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะครับพอเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นโซน แต่งตัวนะครับก็จะมีห้องแต่งตัวนะครับเป็นตู้เสื้อผ้าขนาด 2 บานเลื่อนนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับเป็น built-in นะครับมีไฟซ่อนด้านในสามารถใส่เสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางหรือรองเท้าอะไรได้อย่างเยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับ แล้วพอขยับเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำของห้องนอนนี้นะครับเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับไม่ได้ใช้ร่วมกับใคร จะมีสุขภัณฑ์ที่ติดตั้งพร้อมแล้วนะครับสามารถเข้าอยู่ได้ทันทีนะฮะจะเป็นซิงค์น้ำสุขภัณฑ์หรือว่าตู้อาบน้ำตู้อาบน้ำตัวนี้นะฮะจะเป็นตู้สำเร็จรูปนะครับจะไม่ได้มีการก่อฉาบตรงนี้เป็นตู้สำเร็จรูปที่ตั้งซื้อมาวางเลยนะครับจะมี rain shower ที่ฝังฝ้านะครับมีการเดินท่อต่างๆเรียบร้อยคือสามารถเก็บน้ำได้ดีกว่าแบบที่มีการก่ออิฐฉาบปูนปูกระเบื้องนะครับทำให้ไม่มีปัญหาน้ำรั่วซึมมากนักสำหรับคอนโดนี้นะครับแล้วก็มีการเก็บงานอะไรต่างๆได้อย่างดีนะฮะการที่เราทำ rain shower แบบนี้นะฮะถ้าเราทำเองเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะครับเพราะว่าต้องมีการเดินท่ออะไรต่างๆนะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนเล็กนะครับเป็นห้องนอนที่2ของห้องนี้นะครับผมห้องนอนเล็กนะครับก็จะไม่แพ้กันนะฮะนี่คือห้องนอนเล็กนะครับสามารถเห็นวิวทิวทัศน์นะครับยามเช้านะครับได้อย่างกว้างขวางมากเลยแล้วก็มีบานกระจกที่สามารถเปิดออกได้เป็นแบบกระทุ้งนะครับ เห็นวิวของด้านหน้าโครงการและถนนต่างๆนะครับแล้วก็เตียงนะฮะเตียงเป็นขนาด3 ฟุตครึ่งนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับมีเครื่องปรับอากาศต่างๆพร้อมเข้าอยู่เลยพื้นไม้ของทั้งห้องนี้เป็นพื้นลามิเนตนะครับได้ feeling ของไม้นะครับฝ้าค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมฝ้าห้องนี้เนี่ยสูงประมาณ2.80 เมตรนะครับถ้าดูจากสายตานะฮะห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่2ของห้องนี้นะฮะ ก็เหมือนกันจะเป็นสุขภัณฑ์ต่างๆติดตั้งพร้อมแล้วนะครับพร้อมเข้าอยู่นะฮะตู้อาบน้ำนะครับก็จะเป็น rain shower แบบฝังฝ้าเช่นเดียวกันนะครับอำนวยความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีกระจกประตูกระจกกั้นนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับปัญหาของน้ำรั่วซึมด้วยนะครับทางนี้นะครับก็จะเป็นห้องเก็บของของ เครื่องใช้ต่างๆในเวลาเราอยู่อาศัยนะครับเครื่องทำความสะอาดสามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆก็ได้หรือว่าเตารีดผ้าหรือว่าไม้ม็อบถูพื้นไม้กวาดเป็นต้นนะครับทำให้ไม่ดูระเกะระกะในการอยู่อาศัยในห้องนี้นะครับใครมาใครไปก็พร้อมต้อนรับนะฮะห้องครัวนะครับท่านผู้ชมห้องครัวที่นี่เนี่ยตกแต่งได้อย่างสวยนะครับเป็นโมเดิร์นนะครับเป็นลายหินอ่อนนะครับเป็นลายเหมือนเป็นลายหินขาวๆนะครับทำให้รู้สึกสบายตานะครับแล้วรู้สึกโมเดิร์นมีเตาไฟฟ้าพร้อม heater นะครับพร้อมทำอาหารแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องควันนะฮะถึงแม้ห้องครัวเนี่ยจะอยู่ตรงกลางห้องนะครับไม่ได้ติดกับหน้าต่างแต่มีเครื่องดูดควันนะฮะ ทั้งตัว heater เองแล้วก็ตัวบนฝ้านะครับเป็นเตาไฟฟ้านะครับขนาด3เตานะครับมีซิงค์น้ำนะครับแล้วก็ไมโครเวฟแบบฝังผนังนะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับผม ตู้ต่างๆเนี่ยลิ้นชักเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าตัวห้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าเขาจัดฟังก์ชันมาได้อย่างดีมากๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะเก็บของได้มากมายท่านผู้ชมดู แล้วก็เป็นระบบกันกระแทกด้วยนะครับ สามารถอยู่อาศัยที่นี่ทำอาหารกินเองเหมาะกับสถานการณ์นะครับ โอเค นี่คือภาพรวมของห้องชั้น 12 นะครับ ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ยังไม่รวมส่วนกลางที่ดีมากดีเยี่ยมของคอนโดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับ ห้องประชุมฟิตเนสนะครับที่มีเครื่องเล่นทั้ง cardio นะครับแล้วก็เครื่องเล่น weight นะครับสร้าง muscle อะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างเยอะแยะมากมาย แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางกว้างที่สามารถลงไปอ่านหนังสือ ลงไปทานข้าวลงไปอะไรต่างๆ ได้เป็นพื้นที่สีเขียวของโครงการนี้นะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ปัจจุบันมีห้องที่สภาพใหม่เอี่ยมขายอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ทาง Inbox Page หรือว่าเบอร์ที่อยู่ตรงแคปชั่นข้างบนนี้นะครับ หรือกด Inbox ที่ปุ่มข้างล่างได้เลย แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ